ลี่ยเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ เวลาเขาดูเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกคุณเก่งแค่ไหนเพราะสุดท้ายคุณจะเก่งได้เกียรตินิยมเหรียญทองแต่เกียรตินิยมเหรียญทองมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะทำงานเก่งไม่ใช่แต่มันแสดงว่าคุณเนี่ยเก่งในเรื่องความรับผิดชอบแค่ไหนเพราะการทำงานมันสำคัญเรื่องความรับผิดชอบ มันแสดงให้เห็นว่าคุณจะเข้าเรียนอ่ะการเกรดเฉลี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าเรียนเร็วหรือช้าคุณไปสายไหมนอนตื่นเร็วหรือเปล่าเวลาคุณไปสมัครงานอ่ะมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าคุณเกรดเฉลี่ยประมาณนี้แสดงว่าคุณมีความรับผิดชอบในการตื่นนอนไปเรียนหนังสือได้เนี่ยได้ยากได้น้อยไอ้พวกนี้ต้องใช้ไม้แงะออกจากเตียงถึงจะสามารถตื่นไปเรียนได้บางคนอาจจะต้องใช้ตีนถีบออกมาก็ได้นะไม่แน่เหมือนกันสมัยอาจารย์เรียนมหาลัยเนี่ยงัดตัวเองออกจากที่นอนยากมากไม่ค่อยอยากจะตื่นไม่ค่อยไปเข้าห้องเรียนแล้วมันก็แสดงให้เห็นจริงๆนะว่าไอ้พวกเกรดเฉลี่ยไล่เลี่ยต่ำๆแบบอาจารย์จบมาสมัยจบปริญญาตรีเนี่ยอาจารย์จบมาด้วยเกรดเฉลี่ย 2.07 คือเส้นยาแดงผ่าแปดเลยอ่ะจบมาด้วยปลายทางอ่ะคือ 07 อ่ะถ้าไม่มี 07 เนี่ยอาจารย์ติดอีกปีนึงนะต้องเรียนต่อแล้วขอโทษทีนะตอนเรียนจบมาเนี่ย ปี 4 ปีสุดท้ายเทอม 2เราก็ทำเรื่องจบอะไรต่างๆนานาก็สอบเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าคงจบแล้วแหละไปบวชตามประเพณีที่พ่อแม่เขาขอแล้วกันก็เลยตัดสินใจไปบวชทั้งที่เกรดยังไม่ออกปรากฏไปบวชเสร็จปุ๊บเกรดเฉลี่ยออกติด F 1 ตัว กูจะทำยังไงเลยทีนี้บวชเป็นพระเหลืองโกนหัวเรียบร้อยกูจะไปนั่งเรียนอะไรเขายังไงเลยทีเนี้ยก็เริ่มเกิดความกังวลแล้วก็ตัดสินใจไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ปล่อยอาตมาไปเถอะ อย่าให้อาตมาเรียนในมหาลัยเลยอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาอาจารย์ก็นั่งทำตาปิบปิบปิบโอเคค่ะ ขออุปถากแล้วกันให้มาสอบพอไม่ต้องมาเรียน ส่งงานเอาก็จบในที่สุดก็จบมาได้ก็ไปเรียนอยู่ช่วงซัมเมอร์ก็จบพร้อมเพื่อนรับปริญญาพร้อมเพื่อนกว่าจะจบมาได้สร้างความลำบากลำบนให้กับตัวเองอย่างมากมายเห็นไหมปัญหาจากการที่เราไม่ตั้งใจเรียนแม้กระทั่งกำลังจะจบไปนะตัวสุดท้ายก็ไปติด F สุดท้ายเกิดปัญหาในการที่เวลาไปหางานทำไอ้ตัวเกรดเนี่ยมีผลอาจารย์เคยเป็น GM บริษัทใหญ่ระดับประเทศก็คัดเลือกพนักงานเข้าบริษัท ทุกครั้งที่อาจารย์รับพนักงานอาจารย์จะเปิดไปดูเกรดที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาว่ามาสมัครงานตำแหน่งนี้รายวิชาเนี่ยเกรดเฉลี่ยมันสมเหตุสมผลไหมพอเวลามันไปติด dog ได้ dog อย่างเงี้ยได้ C อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ตั้งคำถามเลยว่าทำไมวิชานี้ที่มาสมัครงานทำไมมันได้คะแนนน้อยจังเลยแสดงว่าวิชาที่เราถนัดไม่ใช่วิชานี้เหรอเราถนัดวิชาไหนปรากฏเปิดมามันไม่มีวิชาถนัดเลยไม่มีอะไรที่เป็น A เลยอย่างเงี้ย สรุปว่ามาสมัครงานถนัดอะไรบ้างไม่ถนัดอะไรเลยแต่ อาจารย์ก็เปิดโอกาสให้ผลงานให้ลองแสดงความสามารถดูก็ลองเปิดโอกาสเข้ามารับสมัคร พนักงานใหม่เนี่ยเวลาเข้าไปสมัครงานมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเด็กจบใหม่เงินเดือนมันถูกแค่นั้นเลยเงินเดือนมันถูกเพราะว่าอะไรมันไม่มีประสบการณ์ไงเอามาฝึกใหม่แต่บริษัทจะเหนื่อยเพราะอะไรมันต้องมาฝึกใหม่ พนักงานบริษัทเนี่ยจะได้กับเสียเนี่ยคู่กันไป เด็กจบใหม่เนี่ยจะมีข้อเสียคือขาดประสบการณ์แต่จะมีข้อดีคือกดเงินเดือนได้ บริษัทเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักถ้าต้องการพนักงานด่วนแล้วต้องเป็นงานที่ต่อเนื่องเอาคนไม่มีประสบการณ์มาวุ่นวายแน่ แม้เงินเดือนถูกแต่วุ่นวายทำให้ยอดขายตกอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วบริษัทจะไม่รับเด็กจบใหม่แน่นอนแม้ถูกก็ตามแต่ถ้างานไม่เร่งรีบเรียนรู้งานตอนไหนก็ได้ไม่มีผลกระทบต่อยอดขายเอาเด็กจบใหม่มาเลยมาทำไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆสอนงานไปเดี๋ยวทุกอย่างมันเป็นเองคำถามเราจะทำยังไงในฐานะนักศึกษาให้ตัวเองเป็นเด็กจบใหม่แต่ทำตัวเหมือนมีประสบการณ์ นั่นนะบริษัทเขาจะรับเราเข้าทำงาน ครั้งแรกอาจารย์ไปสมัครงานเนี่ยเลอะๆเทอะๆมากเลยเกิดกลางมากไม่รู้อะไรเป็นอะไรไปนั่งให้เขาด่าหัวสมัครงานก็สัมภาษณ์ไม่เป็นเพราะเนื่องจากอะไรมหาวิทยาลัยทุกวันนี้ไม่สอนเทคนิคในการสัมภาษณ์งานเพื่อให้เด็กเนี่ยออกไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมันสอนกันแต่หลักวิชาการเพื่อนำไปสู่การสอบให้เกรดเฉลี่ยดีแต่ไม่มีการสอนเทคนิคว่าเด็กต้องสัมภาษณ์งานยังไงต้องใช้ทักษะในการโต้ตอบยังไงต้องใช้เทคนิควิธีการวิทยาการในการทำนู่นทำนี่เนี่ยให้ประสบความสำเร็จยังไงหรือเขาจะสามารถใช้วิธีการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยให้เขาสามารถที่จะเริ่มต้นในการที่เขาจะไปสมัครงานสัมภาษณ์แล้วพนักบริษัทเนี่ยจะสามารถรับเขาได้เลย HR จะตัดสินใจแทนเขาเจ้าของบริษัทตัดสินใจแทนเขาจริงๆมันควรมีวิชาเหล่านี้นะ เรียกเด็กมานั่งสัมภาษณ์แล้วตั้งสัมภาษณ์เลยว่าคุณจะสมัครงานยังไงโต้ตอบคำถามยังไงแต่เรื่องพวกนี้มันมักไปอยู่ในบริบทของการอบรมภายนอกไม่ได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยทั้งที่มหาวิทยาลัยมีหน้าที่โดยตรงในการสอนเด็กในมุมนี้เพราะต้องปล่อยเด็กนักศึกษาของโรงเรียนตัวเองสู่การทำงาน มหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยเนี่ยส่งเด็กออกไปเนี่ยไม่มีคุณภาพ ไปทำให้เกิดความเสื่อมเสียตั้งแต่ตอนฝึกงาน บางที่เนี่ยอาจารย์รู้มาเนี่ยถึงขั้นว่าไม่รับบางมหาลัยเนี่ยเข้าไปฝึกงานเลยด้วยซ้ำ ตีตาประทับไว้เลยว่าโรงเรียนนี้ส่งมาแต่ละคนไม่ได้เรื่องสักคนเลยทดลองมาหลายคนแล้วไม่ได้เรื่องเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเด็กไม่เคยได้รับการอบรมฝึกฝนบวกกับเด็กนักเรียน ในปัจจุบันเด็กนักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยไม่มีความอดทน เด็กสมัยนี้กับเด็กสมัยก่อนเนี่ยพวกเราเนี่ยพวกเป็นอาจารย์เนี่ยอดทนไม่เหมือนกันเด็กสมัยนี้ทำงานไม่กี่เดือนมันเปลี่ยนงานแล้ววิธีการเปลี่ยนงานในปัจจุบันของเด็กยุคใหม่ทำยังไงรู้ไหมเป็นวิธีการเพิ่มเงินเดือนของยุคสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราเงินเดือนเพิ่มจากอะไรประสบการณ์ทำงานหลายปีเงินเดือนค่อยๆเพิ่มขึ้นไปใช่ไหม เพิ่ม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 จนเกษียณแล้วก็มั่นคงด้วยเงินที่ตัวเองได้ปันผลจากเขาเรียกอะไร เงินปันผลอะตอนหมดอายุบำนาญบำเหน็จบำนาญอะไรประมาณนี้นะมันเป็นความมั่นคงใช่ไหมแม้เงินมันไม่ได้สูงปิ้วแบบกระโดดอย่างเงี้ยแต่มันเป็นความมั่นคงในวิชาชีพเพราะเราอดทนอดกลั้นต่อการแต่สวัสดิการดีเพราะอยู่มานานแต่เด็กยุคปัจจุบันเนี่ยมันโตเร็วมันอยากได้เงินเดือนเร็ววิธีการที่เขาพัฒนาให้ตัวเองได้เงินเดือนเยอะๆคือทำไงรู้ไหม เขาใช้วิธีการย้ายงานทำงานที่นี่ปีหนึ่งได้ประสบการณ์เสร็จปุ๊บย้ายที่เพราะเวลาย้ายที่มีประสบการณ์แล้วไงไปที่ใหม่จากเงินเดือน 15,000 ขอเป็น 18,000 ทำงานครบปีหนึ่งย้ายใหม่จาก 18,000 ขอไป 23,000 ครบอีกย้ายอีกย้ายจนเงินเดือนมันสูงอ่ะนี่คือเทคนิคที่อาจารย์ใช้ สมัยที่อาจารย์ทำงานประจำ อาจารย์เปลี่ยนงานบ่อยมากอยู่3ปีบ้าง2ปีบ้างย้ายงานถ้าที่นั่นไม่ตอบสนองต่อความต้องการเราแล้วเงินเดือนเพิ่มเพราะถ้าอยู่ที่เดิมเงินเดือนเพิ่มปีหนึ่งเท่าไหร่500 1,000แต่ถ้าอาจารย์ย้ายงานเพิ่มที 3,000 ถึง 5,000 อาจารย์เนี่ยตอนที่ทำงานอยู่ที่เดิมเนี่ยสมัยทำงานจบใหม่ๆทำงานอยู่บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งเนี่ยเงินเดือนเดือนละ 12,000 ทำ3 ปีเงินเดือนขึ้น500โอ้โหมันขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานเราเมื่อไหร่จะเติบโตเมื่อไหร่จะเจริญเมื่อไหร่จะมีบ้านเมื่อไหร่จะมีรถ วิธีการคืออาจารย์หางานใหม่อาจารย์เจริญในหน้าที่การงานของตัวเองด้วยการกระโดดเลยจากเงินเดือน 12,000 อาจจะกระโดดไปขอเงินเดือนที่ 25,000 กระโดดเลยอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์หลายรายการอยู่ว่าอาจารย์เนี่ยเลือกวิธีการยังไงอาจารย์ก็พยายามอธิบายเขาฟังว่าเรามีประสบการณ์อย่างนี้อย่างนั้นเราทำเรซูเม่จดหมายสมัครงานเราทำพอร์ตของเราพอร์ตงานของเราประสบการณ์ที่เรามีแต่จะบอกให้ว่าประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยที่เราเคยทำเอาไปใช้ไม่ได้ในเวลาเราทำงาน เราจะมี portfolio ดีแค่ไหนก็ตามในรั้วมหาวิทยาลัยมันเอาไปใช้จริงไม่ได้เวลาไปทำผลงานผลงานมันจะเป็นจริงๆก็ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ในงานจริงๆดังนั้นนักศึกษาจบใหม่อย่าเพิ่งเลือกงานไปทำให้ตัวเองมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตก่อนถ้าไม่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วเลือกงานเลยโอกาสในการได้งานยากมาก เด็กนักศึกษาทุกวันนี้จบปริญญาตรีเตะฝุ่นกันเยอะแยะเลยหางานทำยากมาก เพราะอะไรอีโก้ของเด็กรุ่นใหม่เสพโซเชียลเสพสื่อโซเชียลเยอะคนนั้นประสบความสำเร็จแบบนี้คนนี้ประสบความสำเร็จแบบนั้นคนนี้มีเงินเดือนเยอะคนนั้นทำงานประสบความสำเร็จเราเลยอยากได้อยากมีอยากเป็นแบบเขาเริ่มมีการคุยกันเงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ อาจารย์เคยเจอเด็กนักศึกษาจบใหม่เรียกเงินเดือนตกใจมากเลยนะไม่มีประสบการณ์จบใหม่ไม่เคยทำอะไรเลยแต่เกรดเฉลี่ยดีมันเรียกเงินเดือน 20,000 ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยปรากฏเอาวะลองดูลองเลือกเด็กเก่งดูสักครั้งนึงสิมันจะเป็นยังไงปรากฏทำงานเละเทะมากมีความรับผิดชอบจริงนะแต่ทำงานไม่เป็นเลยเละเทะเละตุ้มเป๊ะคนเก่งเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าเขาจะสามารถทำงานเก่งนะแต่ความที่เรามีเกรดเฉลี่ยดีอ่ะมันก็พอจะเป็นตัวการันตีได้ว่าเราเป็นคนมีความรับผิดชอบแต่คนมีความรับผิดชอบมันไม่ได้การันตีว่าต้องทำงานเก่ง การเก่งงานเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์ ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตประสบการณ์ในการทำงานประสบการณ์ในการที่ลงไปคลุกคลีกับผู้ใหญ่เรารู้ไหมว่าการทำงานจริงมันไม่ได้ใช้ทักษะหรือประสบการณ์มันต้องใช้ประสบการณ์จากการคลุกคลีกับคนด้วย เราจะทำยังไงให้เข้ากับเจ้านายได้เพื่อให้เขาไว้วางใจเราเขาจะได้มอบโอกาสในการที่ทำให้เราเนี่ยแสดงฝีมือไปทำงานในบริษัทที่ไม่เคยให้เราแสดงฝีมืออะไรเลยผลงานไม่มีเป็นที่ประจักษ์ก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ แต่เข้าไปทำงานในบางที่แต่รู้จักเจ้านายรู้จักเพื่อนร่วมงานรู้จักทุกคนที่สามารถรู้จักได้เราเป็นที่โดดเด่นในองค์กรเรามีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เร็วขึ้นกว่าเดิมได้เนี่ยมันเป็นการเตรียมตัวแต่คำถามเราในนักศึกษาเราจะเตรียมตัวเองยังไงอะเตรียมตัวเองยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จปัจจุบันเริ่มฝึกฝนอบรมตัวเอง เราอยากเป็นอะไรทุกวันนี้โซเชียลมีให้ทุกอย่างในการเสพเรื่องนั้นเยอะๆบ่อยๆอยากเป็นนักการตลาดไปดูดิเขาเป็นนักการตลาดกันยังไงเขาใช้วิธีการทำโปรเจกต์กันยังไงเขาใช้วิธีในการทำ sales promotion ยังไงอยากเป็นนักวิเคราะห์ทำยังไงไปดูวิธีการอยากเป็นนักบัญชีทำยังไงไปดูวิธีการเดี๋ยวนี้มันมีไปหมดสื่อโซเชียล เรียนรู้ประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วจำเทคนิคนะอาจารย์ให้ เวลาสัมภาษณ์งานเขาไม่รู้หรอกว่าเราเก่งจริงหรือไม่จริงเราเอาปากเก่งไว้ก่อนนะจะบอกให้ เรื่องจริงนะแล้วที่เหลือไปพยายามพัฒนาตัวเองเรซูเม่อาจารย์เวลาอาจารย์กรอกนะข้อมูลจริงนะครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งข้อมูลปลอมหมดเลย ทำไม่เป็นด้วยซ้ำแต่พยายามดึงให้มันดูดีไว้ก่อนนะ ซึ่งไม่มีใครรู้ถูกต้องป่ะแต่เมื่อเราเข้าไปทำแล้วทำยังไงเมื่อเจองานจริงๆต้องรีบเร่งทำให้ตัวเองเก่งให้ได้ และอาจารย์ทำได้เลยนะในตอนนั้นมันเลยทำให้เราโตเร็วไงอาจารย์เป็นผู้จัดการเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริษัทที่อาจารย์เคยอยู่เนี่ยอาจารย์ไปเป็นพนักงานประจำไม่ถึงปีอาจารย์ได้เป็นผู้จัดการแล้วเพราะความที่เราเนี่ยเขียนในเรซูเม่เก่งมากบวกกับเราพูดเก่ง อันนี้กูทำเป็นจริงเปล่าวะเนี่ยบางทีนั่งมองเรซูเม่ตัวเองใช่หรือว่านี่กูเหรอเนี่ยเวลาผ่านไปปีนึงอ่ะเอาไปขอดูเรซูเม่ HR เราจะดูเป็นตัวอย่างว่าเวลาคนมาสมัครงานเป็นยังไงเรามานั่งดูโอ้โหนี่กูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไม่ธรรมดาในความตอแหลในเรซูเม่นะไม่ใช่ไม่ธรรมดาในความสามารถของตัวเองนะแต่เรามีทักษะในการพูดเรามีทักษะในการเจรจาในการสื่อสารกับเขาเพื่อให้เขาตัดสินใจเลือกเราทำงานแล้วเขาก็เลือกเราทำงานจริงๆเราเป็นคนที่โดดเด่นกว่าอาจารย์จำได้เลยว่าวันหนึ่งที่อาจารย์ไปสัมภาษณ์งานครั้งแรก ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่อาจารย์ทำงานอยู่ประมาณ5ปีนะ แล้วก็เป็นที่ที่อาจารย์ประสบความสำเร็จที่สุดวันที่อาจารย์ไปสัมภาษณ์งานเนี่ย มีคนสมัครงานประมาณ10กว่าคนประมาณ 15-16 คนประมาณเนี้ยในวันเดียวกันที่เขานำมาสัมภาษณ์ในวันที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาให้กระดาษ A4 1แผ่นแล้วเขาบอกว่าให้คิดโปรเจกต์อะไรก็ได้ร้านทองนะเขาให้คิดโปรเจกต์อะไรก็ได้ในการที่ทำให้การตลาดในสิ้นปีนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จเกิดยอดขายในช่วงใกล้ปีใหม่ ทุกคนก็ให้เขียนแผนงานเพื่อจะรอ present กับผู้บริหารเพื่อที่จะเลือกว่าใครจะได้เป็นการตลาดของบริษัทนั้นแล้วเลือกคนเดียวจาก15คน เวลาอาจารย์ไปสัมภาษณ์งานวันนั้นเนี่ยอาจารย์นี่ low ที่สุดเลยเพราะทุกคนส่วนใหญ่เป็นพวกผู้จัดการหมดเลยเพราะเขาให้เงินเดือนเยอะพอสมควร เป็นผู้จัดการ แล้วก็แต่ละคนก็เขียนก็นั่งกันคนละมุมเขียนแผนงานของตัวเองเพื่อที่จะเอาไป present งานปรากฏว่า15คนเนี่ยเหลืออยู่แค่10คน5คนเนี่ยหนีเปิดเลยเพราะไม่สามารถเขียนแผนงานสดๆตรงนั้นได้ก็หนีไม่สามารถสัมภาษณ์เดินหนีกลับบ้านเลยเหลืออยู่10คนเข้าสัมภาษณ์ในห้องผู้บริหารมี2คนที่ปรึกษาคนหนึ่งเจ้าของคนหนึ่งนั่งหัวโต๊ะที่เหลือผู้สัมภาษณ์นั่ง10คนพร้อมกันฝั่งละ5คนแล้วสัมภาษณ์พร้อมกันให้แต่ละคนเนี่ย present ทีละคนทีละคนแนะนำตัวทีละคนทีละคนทีละคนก็ present ไปอาจารย์เนี่ยอยู่เกือบคนสุดท้าย แต่ละคนแต่ละคนผู้บริหารก็นั่งฟังเฉยพอเรามาถึงอาจารย์ปุ๊บผู้บริหารเนี่ยส่งเรซูเม่ให้กันดูเปิดดู คือแค่ react ที่เขาแสดงออกมามันเห็นได้แล้วว่ากูมีโอกาสแล้ว เราก็ไปไงรีบทำให้เต็มที่เลย present เต็มที่เลย ได้ไม่ได้ไม่รู้อะจำได้เลยว่าครั้งนั้นเนี่ยอาจารย์พูดเรื่องสอยดาว ทำงานเอางานสอยดาวยกเข้าไปในห้าง ห้างก็คือร้านทองที่มันมีอยู่ในสาขาบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลทั่วประเทศเราจัดงานสอยดาวในห้างมาเลยจบแต่ละสาขาทุกสาขาทำเหมือนกันหมดทำเป็นธีมงานวัดไม่ยุคกว่า10กว่าปี10ปีที่แล้วอ่ะมันไม่มีใครคิดอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยแต่เราคิดแตกต่างจากคนอื่นเขา แล้วปรากฏว่าเราก็ได้เข้าไปทำงานที่นั่นจริงๆแล้วโปรเจกต์เนี้ยก็ได้เอาไปใช้จริงๆในสิ้นปีแล้วก็ประสบความสำเร็จในยอดขายจริงๆมันเลยเป็นเหตุให้เราประสบความสำเร็จจริงๆอาจารย์คิดอะไรไม่ออกนะไม่รู้ทำอะไรนึกได้แค่ว่างานวัดอ่ะก็เลยเขียนลงไปอ่ะแล้วก็ present เพราะรู้สึกว่าอยากจะแค่ให้แตกต่างแล้วเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแผนงานแต่ละคนเป็นยังไงแต่เราจากที่เราฟังคนอื่น present อ่ะ ฟังเอานะแค่ฟังเอาแล้วตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่ากูน่าจะได้งานนี้แน่ๆเพราะแต่ละคน present อะไรไม่รู้เรื่องเลยมันจับต้นชนปลายไม่ถูกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันกระทันหันเนี่ยมันเขียนแผนงานตอนนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นให้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้ว present งานเลย หัวเราไวในตอนนั้นนะหัวเราไวแล้วก็เลยแบบ present ได้เพราะอะไรส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่เราเตรียมตัวดีเตรียมตัวดีหมายความว่าอะไรเรามีทักษะในความรู้ความสามารถในการคิดเราเป็นคนคิดบ่อยคิดเก่งคิดเยอะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดอะไรพวกนี้ได้เร็วคำถามคือสติสัมปชัญญะกับปัญญาแบบเนี้ยเอามาจากไหนเอามาจากการที่หนึ่งอ่านหนังสืออาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ชอบอ่านนิยายนะไม่ได้ชอบอ่านอะไรที่เป็นหลักการตลาดอ่านแล้วง่วงอ่านไม่ได้ชอบอ่านนิยายนิยายเล่มแรกของอาจารย์คือแฮร์รี่พอตเตอร์ อ่านตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่ม7ตามมา J.K. Rowling อ่ะ จนวันหนึ่งเคยคิดนะว่าเอ้ยเราจะมีหนังสือเป็นของตัวเองดีป่าวะก็เคยคิดจะแต่งหนังสือแต่แต่งไม่สำเร็จสักทีนะไม่เป็นโลเป็นพายมันไม่มีระเบียบวินัยไงเมื่อก่อนจนวันนี้ทุกวันนี้เรามีหนังสือเป็นของตัวเองแล้วเปิดขายเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมีหนังสือเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่ได้เขียนเองนะก็เอาที่เขาก็ไปตัดมาจากที่เรานั่งด่าใน TikTok ทุกวันเนี่ยแล้วก็เอาไปเขียนลงหนังสือก็มีหนังสือเป็นของตัวเองเล่มแรกแต่ว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเองจริงๆเพราะว่ามันมีบริษัทมาขอติดต่อเดี๋ยวของ C1 Book ก็จะมีเร็วๆนี้ช่วงประมาณเดือนเมษาก็จะเปิดตัวงานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์สิริกิติ์ก็เดี๋ยวไปนั่งเซ็นหนังสือมีครั้งแรกเหมือนกันกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวกูจะทำแบบ JK Rowling เลยนะนั่งเปิดหนังสือให้คนอ่านอย่างเงี้ยนะแล้วก็นั่งเซ็นลายเซ็นอย่างเงี้ยเดือนเมษาเดี๋ยวก็จะมีเปิดหนังสือเล่มที่2เล่มแรกอาจารย์ขายเองเป็น TikTok ที่อาจารย์ขายเนี่ย ก็กำลังขายอยู่ก็ขายไม่ได้ดีเท่าไหร่2วันประมาณ 5,000 เล่ม ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเนาะแค่2วัน2วันนี้เปิดขายไม่กี่ชั่วโมงอะนะเมื่อวานขาย10นาทีได้ประมาณ3เมื่อวานขาย10นาทีได้ประมาณ 3,000 เล่ม10นาที 3,000 เล่มอันนี้ไม่ได้คุยนะแค่เล่าให้ฟัง มันเป็นความสำเร็จเล็กๆของเราอาจารย์ขายน้ำพริกเนี่ย 10,000 กระปุกในเวลาแค่วันเดียว และเคยขายเสื้อเนี่ยเสื้อยืดเนี่ยระยะเวลาประมาณแค่ไม่ถึง20นาทีอ่ะอาจารย์ขายได้ประมาณ 4,000 ตัว ไม่ถึง20นาที ขายแบบที่อาจารย์ไม่ต้องพูดด้วยซ้ำแค่บอกเฮ้ยกูขายเสื้อแล้วนะไปซื้อด้วยนั่นแหละมันไปซื้อกันเองอ่ะพอจู่ๆก็ตะกร้าก็หมดไปของมันเองไม่ต้องลงทุนทำอะไรเลยวิธีการของเราคือเราทำอะไรเราสร้างเหตุปัจจัยของเราตามหลักความเป็นจริง คำว่าสร้างเหตุปัจจัยตามหลักความเป็นจริงหมายความว่าอะไรใกล้ที่เราเรียกว่าการสร้างคอนเทนต์แต่คอนเทนต์ของอาจารย์มันแตกต่างจากคนอื่นคอนเทนต์ของอาจารย์เป็นคอนเทนต์ความจริงไม่ใช่คอนเทนต์ที่อาจารย์สร้างเพื่อให้ต้องการให้ใครเนี่ยมาติดตามอาจารย์ อาจารย์เอาชีวิตจริงของตัวเองมาทำเป็นคอนเทนต์ด้วยการเอาเรื่องจริงๆประสบการณ์จริงๆชีวิตจริงๆหลักสัจจะความจริงมาพูดให้คนอื่นฟังโดยไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเลยพูดเอาไลฟ์สไตล์ของตัวเอง คนหลายคนพยายามถามว่าทำไมอาจารย์ถึงประสบความสำเร็จในการทำ TikTok ออนไลน์อาจารย์ดังจาก TikTok นะคลิปที่อาจารย์ดังคือเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านแล้วเป็นอะไรไหมใครจำเรื่องคลิปนี้ได้อยู่ป่ะยังจำได้อยู่ไหมรู้นะจำได้เนาะ อาจารย์ได้ออกโหนกระแสเพราะคลิปเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเนี่ย แล้วก็ได้ออกโหนกระแสมาถึง5ครั้งแล้วก็ทำให้ออกรายการทั่วประเทศแทบจะทุกรายการเนี่ยไปมาหมดแล้วไม่มีรายการไหนที่เป็นรายการสำคัญสำคัญในประเทศแล้วไม่ได้ไปออกไปมาหมดทุกช่อง อย่างเงี้ยมันดังมาจากเรื่องเนี้ยแล้วมันไม่เคยมีใครพูดเรื่องเนี้ยที่มันต้านต่อสังคมประตูหน้าต่างประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกันเป็นอะไรไหมกวาดบ้านตอนกลางคืนจะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยฮวงจุ้ยมีได้หรือไม่มีควรมีอันนี้ไม่ควรมีอันนี้อาจารย์ด่ากระจุยหมดอะล่าสุดก็ทัวร์ลงอาจารย์เรื่องตรุษจีนใช่ไหมก็มีคนมาด่าว่าเนี่ยมึงจะล้มล้างประเพณีแล้วอาจารย์ไม่ได้ล้มล้างประเพณีแต่อาจารย์พูดตามความจริงมันได้ก็คือได้ไม่ได้คือไม่ได้มัน ใช่หรือเปล่าก็เขาบอกว่าประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกันแล้วจะทำให้เงินรั่วไหลคำถามคือใครเป็นคนใช้เงินมึง ใครเป็นคนหาเงินมึงมันมึงทั้งนั้นแล้วประตูหน้าต่างจะดึงเงินมึงออกไปจากชีวิตจากกระเป๋าตังค์ได้ยังไง ดังนั้นการที่เราเสียเงินหรือมีเงินไม่พอใช้มันเกิดจากการกระทำคือสันดานของตัวเองทั้งสิ้นน่ะมันอยากได้อยากมีไม่จบไม่สิ้นไปโทษประตูหน้าต่าง คนเราเนี่ยนะมันไม่เคยโทษสันดานตัวเองเลยมันโทษแต่ชาวบ้านไม่เคยโทษตัวเองมันโทษคนอื่นตลอดเวลามันโทษได้แม้กระทั่งประตูหน้าต่างตายแล้วประตูหน้าต่างหลังบ้านหน้าบ้านตรงกันมาเลยทำให้เราเนี่ยมีปัญหาทางการเงินแน่ๆเลยมันโทษประตูดูเอาความปัญญาอ่อนคน บางคนบอกว่าน้ำในซิงค์น้ำล้างจานเนี่ยสูงกว่าเตาแก๊สเตาแก๊สไฟใช่ไหมไฟเขาบอกว่าเปรียบเหมือนเงินน้ำเนี่ย เปรียบเหมือนเงินทองไฟก็เปรียบเหมือนเงินทองเป็นการทำมาหาเงินน้ำเนี่ยไปดับไฟก็เท่ากับน้ำเนี่ยดับเงินดับทองในบ้านมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าน้ำดับไฟเท่ากับดับเงิน นี่มันกำลังดับสมองตัวเองชัดๆเนี่ยมันไม่ได้ดับอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจากความไม่เข้าใจในหลักเหตุผลและหลักสัจจะความจริงคนเลยอะไรเกิดความกลัวแล้วทุกวันนี้คนทำคอนเทนต์เรื่องอะไรความเชื่อทำแบบนี้นะปีชงแบบนั้นนี่ปีชงมาแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาไปแก้ปีชงกันเดือนอันนี้มันเดือนอะไรนะเดือนกุมภาใช่ไหม กุมภาใช่ไหมมันผ่านตรุษจีนไปแล้วใช่ไหมผ่านไปแล้วมันไหว้เข้ามาเนี่ยพอเราผ่านตรุษจีนไปพวกคนก็จะเริ่มแห่ไปทำอะไรเริ่มแก้ปีชงกันแล้ว อาจารย์มีคนถามว่าอาจารย์ปีชงมีจริงไหมอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ปีชงเขาเรียกปีปัญญาอ่อนนะถ้าปีไหนเราชงแสดงว่าปีนั้นเราปัญญาอ่อนแล้วเราเพ้อเจ้อเพราะอะไร ปีมันวันเดือนปีคืนมันเป็นตามปกติของมันอยู่แล้วไหมไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปีกี่ชาติมันก็ยังจะคงเป็นเหมือนเดิมมันอยู่ที่อะไรการกระทำเมื่อวานอาจารย์ไปมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือมา มีคนถามอาจารย์นักศึกษา มันถามอาจารย์ว่าอาจารย์เปลี่ยนชื่อเนี่ยมีผลต่อการใช้ชีวิตไหมอาจารย์บอกมึงการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตหรอกแต่เปลี่ยนสันดานเนี่ยมีผลต่อการใช้ชีวิตมากต่อให้มึงเปลี่ยนชื่อสักร้อยชื่อพันชื่อเปลี่ยนชื่อมาแพงขนาดไหนก็ตามแต่สันดานมึงยังเหมือนเดิมมึงไม่ได้ช่วยอะไรสุดท้ายมันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อมันเกี่ยวกับสันดานคือการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเอง ดังนั้นเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จต้องเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนสันดานนะไม่ใช่เปลี่ยนงานนะถ้าเปลี่ยนงานแต่สันดานยังเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิมเข้ากับชาวบ้านไม่ได้เหมือนเดิมคิดว่างานนั้นจะรอดได้ไหมไม่มีทางจะประสบความสำเร็จในกิจการงานได้ไหมไม่มีทางใครก็ตามที่ทำงานอยู่กับที่เป็นที่ประจำนานๆคนนั้นน่ะจะอยู่เป็นสุขใครที่เปลี่ยนงานตลอดเวลาไม่เคยอดทนอดกลั้นกับการทำงานเลยคนนั้นจะเป็นทุกข์ เขาเปลี่ยนงานเพราะอะไรไม่ใช่เพราะงานไม่ดีนะบางทีงานดีนะแต่เพราะเพื่อนร่วมงานไม่ดีก็เปลี่ยนงาน คนในที่ทำงานไม่ดีก็เปลี่ยนงานสวัสดิการไม่ดีก็เปลี่ยนงานเงินเดือนไม่ดีก็เปลี่ยนงานไอ้เงินเดือนไม่ดีเปลี่ยนงานนี่เข้าใจได้แต่คำถามความสามารถตัวเองเคยเปลี่ยนไหมเพื่อให้มันรองรับกับเงินเดือนที่ตัวเองควรแก่การได้รับ บางทีเราจะได้เงินเดือนเยอะเคยเช็คตัวเองไหมว่าตัวเองมีความสามารถรองรับกับเงินเดือนที่ควรจะได้หรือเปล่าบางคนอยากได้เงินเดือนเยอะตลอดเวลาแต่ความสามารถตัวเองไม่มีเรียกร้องเอาอย่างเดียวว่าฉันทำงานเยอะฉันทำงานหนัก ทำงานเยอะทำงานหนักแต่มันเป็นงานที่หาใครมาทำก็ได้ ดังนั้นการที่เราอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆเราต้องหางานที่หาคนอื่นมาชดเชยแทนเราไม่ได้ เราว่าหมอเนี่ยมันเป็นทุกคนนะ ทุกคนสามารถเป็นได้ไหม ไม่ได้มันต้องคนจบหมอนึกออกไหม มันถึงจะเป็นได้แล้วหมอจบได้ยากไหมยากน้อยไหมน้อยมันเป็นบุคลากรที่ขาดแคลนถูกต้องป่ะในประเทศเราถ้าเราทำงานเป็นหมอหมอได้เงินเดือนเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะอะไร ก็มันหาได้ยากกว่ามันจะเรียนจบได้ไอ้เด็กแบบเนี้ยมันจะหาคนมาชดเชยหรือทดแทนเนี่ยมันยากเพราะของเดิมที่มันมีอยู่ก็ไม่มีแต่เราเป็นพนักงานเอกสารทั่วไปเป็นแอดมินธรรมดาอย่างเงี้ยหาใครมาทำแทนก็ได้ไหมได้อะไรก็ตามที่หาใครมาทำแทนได้เงินเดือนจะไม่แพงแต่อะไรก็ตามที่หาคนมาทดแทนได้ยากนั่นแหละเงินเดือนจะสูงดังนั้นเวลาเราทำงานเราต้องทำให้ตัวเอง ให้คนอื่นมาหางานจากเราหรือมาหาวิธีการเขาเรียกอะไรมาหางานมาชดเชยเขาเรียกอะไรว่ามาหาคนน่ะมาชดเชยเราอ่ะเราต้องทำให้มันยาก อย่างสมัยจะทำงานอาจารย์เป็นผู้จัดการจะหาพนักงานบริษัทหลายบริษัทเนี่ยพยายามจะหาคนมาเป็นตัวตายตัวแทนอาจารย์นะเผื่อจับพลัดจับผลู เขาหาวิธีการด้วยการหาคนในตำแหน่งเดียวกันเนี่ย มาแข่งขันกับอาจารย์ ในการมาแข่งขันเขาแข่งขันอะไรกันเอามาเป็นผู้จัดการเหมือนกันแล้วแบ่งงานกันทำแล้วทำโปรเจกต์ใกล้เคียงกันให้มาเทียบกันว่าใครเก่งกว่ากัน ตอนก่อนหน้าอาจารย์ขึ้นเป็นผู้จัดการนะเขาเอามาแข่งกันเลยเอามาแข่งกันเรียกคนมาเรียกคนมาปรากฏทุกคนแพ้อาจารย์หมด ทนไม่ได้ที่ทนไม่ได้เพราะทนปากอาจารย์ไม่ไหวนะไม่ใช่ว่าฝีมือดีกว่านะ ค่อนแขวะนะค่อนแขวะเก่งสมัยก่อนนะมันก็อยู่ไม่ได้แต่ผลงานเราดีฝีมือเราดีกว่าเราจึงอยู่ได้เพราะอะไรมันหาคนทดแทนเราไม่ได้เขาพยายามจะหาทดแทนจนที่สุดเราก็ก้าวขึ้นไปในตำแหน่งผู้จัดการแล้วเขาพยายามจะหาคนแบบนี้มาทดแทนตลอดเวลาแต่สุดท้ายก็หาทดแทนไม่ได้เขาก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยเราต่อไปดังนั้นเราอยากจะอยู่ในที่ไหนก็ตามให้มีคุณค่าเราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่า ไม่ใช่เราไปหาคุณค่าจากงานนะว่างานนั้นจะให้เงินเดือนแพงงานนี้จะให้เงินเดือนสูงงานเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถของตัวเราเองถ้าเราทำศักยภาพพัฒนาศักยภาพความสามารถของตัวเองให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความสามารถจนคนอื่นเนี่ยไม่สามารถหาคนอื่นมาทดแทนเราได้นั่นแหละจะเป็นเหตุให้เราได้เงินเดือนดีนั่นแหละจะเป็นเหตุให้คนเจ้าของบริษัทจะง้อเราเพราะอะไรเพราะเขาไม่สามารถหาคนอื่นมาทดแทนเราได้ทำแบบนี้ให้ได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตประสบความสำเร็จในกิจการงานหน้าที่การงานของเราเองต้องทำให้เหนือคนอื่น คนในโลกชอบพูดไว้รู้ไหม เด่นได้อะไรวะเขาเรียกภาษาภาษิตเขาเรียกว่านะ ดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย แต่อาจารย์ไม่เชื่อในเรื่องนี้ดีแล้วต้องเด่นด้วยถ้าไม่เด่นไม่มีทางประสบความสำเร็จมันต้องเด่นคำถามคือถ้าไม่เด่นใครจะเห็นเราถูกต้องไหม ไม่มีทางสมัยอาจารย์เชื่อเทพเทวาอยู่นะอาจารย์เวลาขอพรต้องทำให้ตัวเองเด่นคนอื่นเขากราบเป็นจางข้าประดิษฐ์เวลาอาจารย์กราบยังไงรู้ไหมกูกราบแบบนอนราบพื้นลงไปเลย เด่นไหมเด่นเขาใช้ธูปกัน3ดอกกูใช้ธูปอันยาวอย่างนี้เลยแทงฟ้าแทงสวรรค์เลยใช้ยาวที่สุดเขาใช้เทียนกูใช้เทียนอันใหญ่เพราะอะไรเทพเทวาจะได้เห็นชัดๆไม่รู้เขาทำกันระดับนี้กูทำเหนือกว่านั้นเยอะเพราะอะไรไม่งั้นไม่สะดุดตาเทพต้องทำให้เขาเด่นไงถ้าเด่นเป็นไงด้วยความเชื่อเราว่าเขาเห็นเราปุ๊บเขาจะได้อวยพรเราก่อนคนแรกเพราะเราโดดเด่น ถูกต้องไหมวิธีการคือต้องทำให้ตัวเองเด่นถ้าไม่เด่นเจ้านายจะเห็นได้ยังไงถ้าไม่เด่นผู้บริหารจะเห็นได้ยังไงถ้าไม่เด่นคนอื่นจะเห็นได้ไง อาจารย์ถามว่าเวลาทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราจะทำธุรกิจให้ตัวเองเงียบหรือจะทำธุรกิจให้ตัวเองโด่งดัง คิดว่าทำแบบไหน ก็ต้องทำให้โด่งดังถูกป่ะใครทำธุรกิจบ้าอะไรทำให้ตัวเองธุรกิจเงียบมันก็ต้องทำให้ธุรกิจตัวเองโดดเด่นที่สุดให้คนไปตื่นไปยืนต่อคิวให้นานที่สุดให้ร้านเราโดดเด่นให้เด่นให้ดังให้เฮงให้ปังที่สุดถูกต้องป่ะถ้าไม่เด่นยอดขายไม่มีทางมีมหาวิทยาลัยทุกวันนี้พยายามดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาถูกไหมเพื่อเรียกให้คนเนี่ยเข้าไปศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยของตนทุกที่เป็นแบบนี้หมดเพื่ออะไรทำให้ตัวเองเด่นที่สุดแต่ในโลกกลับบอกว่าดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยอาจารย์ว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง แม้เด่นจะเป็นภัยปล่อยให้มันเป็นภัยไปเลยแต่ภัยนั้นเนี่ยมันจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ถ้าเราอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของความอดทนไอ้คำว่าเป็นภัยเป็นภัยอะไรเป็นภัยในใจของตนเองเพราะอะไรตัวเองไม่สามารถทนต่อการกร่นด่าตัวเองไม่สามารถทนต่อการที่คนอื่นเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองไม่สามารถทนต่อคำใส่ร้ายป้ายสีดูถูกเหยียดหยามได้ ทุกวันนี้อาจารย์เด่นไหม เด่นเด่นที่สุดแต่ตอนนี้ไม่มีใครเด่นเหนือแล้วเด่นมากหัวกระบาลก็เด่นที่สุดแต่ตอนนี้ เราเด่นเป็นภัยไหมเป็นภัยเป็นภัยอย่างที่เขาว่าแต่มันอยู่ที่เราอดทนได้ไหมมันจะไม่เป็นภัยได้ไงโดนเข้าไป4คดีความแล้วทุกวันเนี่ยนะที่เขามาฟ้องร้องเราจากความเด่นเนี่ย4คดีนี่ล่าสุดจะเอาอีกแล้วนะจะพยายามยัดข้อหาเพิ่มมาอีกแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ว่าเขาฟ้องร้องเราได้นะมันเป็นแค่การร้องทุกข์กล่าวโทษแต่สุดท้ายตำรวจเขาก็ปัดตกไม่รับเพราะไม่มีมูลอะไรไม่รู้จะเอาหลักฐานอะไรมาฟ้องมันก็พยายามแบบให้เรายุติบทบาทในการสอนแค่นั้นเองเพราะมันไปอะไรไปขวางผลประโยชน์ชาวบ้านเขา ไม่มีใครเคยพูดอะไรแบบนี้ปู่มันเด่นขึ้นมามันกระตุกสังคมมันกระชากสังคมอย่างรุนแรงดังนั้นเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องทำให้ตัวเองเด่นถ้าไม่เด่นจนคนอื่นมองเห็นเราไม่มีทางประสบความสำเร็จแบบสูงสุดอย่างที่เราต้องการได้ นักรีวิวสินค้านักอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนต้องหาจุดเด่นของตัวเองนั่นแหละเรียกว่าเด่นถ้าไม่มีจุดเด่นของตัวเองใครจะให้ความสนใจเมื่อไม่มีใครให้ความสนใจจะเอารายได้เยอะๆมาจากไหนล่ะ เขาต้องเห็นก่อนเขาจึงซื้อไม่เห็นซื้อได้ไหมไม่ได้แล้วถ้าไม่เห็นจนเด่นเขาจะซื้อแบบชนะขาดลอยไหมไม่มีทาง1 2 3 4 5ไอ้5นี้รู้จักเสมอกันหมดคำถามถ้าไม่มีใครโดดเด่นออกมาเลยยอดขายพวกนี้จะดึงกันจนที่สุดจะมีบางคนเนี่ยโดนดึงยอดขายโดนดึงส่วนแบ่งทางการตลาดจนล่มจมไปเลยเพราะอะไรไม่โดดเด่นเพียงพอเป็นที่ประจักษ์ชัดสายตาดังนั้นหน้าที่เราต้องทำให้ตัวเองเด่นแต่การเด่นนั้นต้องเด่นแบบมีคุณค่าต้องเด่นแบบมีประโยชน์ด้วยนะไม่ใช่เด่นแบบไร้สาระปัญญาอ่อนไม่ได้นะต้องเด่นแบบเกิดประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่นด้วยถึงจะดีที่สุดนี่คือหลักเกณฑ์หลักการง่ายๆในการเตรียมตัวเตรียมใจของตัวเองในการไปสู่การเล่าเรียนหนังสือ การทำงานในชีวิตประจำวันของเราทีนี้ใครมีคำถามอะไรจะถามไหม ยกมือได้เลย